ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูดอกลำโพงนะครับ เป็นดอก PR Audio นะครับ นี่ครับหน้าดอกสวยๆนะครับ หน้าดอกสวยๆนะครับ กาวยังเหนียวๆอยู่เลยครับ กาวยังเหนียวๆอยู่เลยครับ กาวเหนียวๆอยู่เลยครับ หน้าดอกสวยๆนะครับ กาวยังเหนียวๆอยู่เลยครับนะครับ เป็นหน้าสวยๆอย่างนี้สี่ดอกเลยนะครับ มีทั้งหมดสี่ดอกนะครับ มีทั้งหมดสี่ดอกนะครับ เนี่ยตัวนี้ คว่ำหน้าคว่ำดอกลงให้ดูแม่เหล็กนะครับ เป็นรุ่น PR เป็นเอ่อรุ่น Challenger พันสองร้อยวัตต์นะครับ นี่ครับ ไว้สี่นิ้วนะครับ แม่เหล็กหนา สามสิบมิลนะครับสองก้อนนะครับ แม่เหล็กสองก้อนนะครับหนาสามสิบมิลนะครับพันสองร้อยวัตต์นะครับ หน้าดอกตึงๆสวยๆแน่นๆอ่ากาวเหนียวๆอยู่นะครับนี่ครับ มีทั้งหมดสี่ดอกนะครับ สนใจทักมานะครับ ดอกละ สามพัน บาทนะครับ ดูหน้าดอกอีกดอกหนึ่งนะครับนี่ครับ มันจะมาด้วยกันทั้ง ทั้งสี่ดอกเลยนะครับอ่าเป็นล็อตเดียวกันนะครับสวยๆเหมือนกันทั้งหมดสี่ดอกนะครับ นะครับ สนใจทักเข้ามานะครับ PR พันสองร้อยวัตต์ Challenger นะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับหนาแม่เหล็กหนา อ่าสามสิบมิลนะครับแม่เหล็กหนาสามสิบนะครับ พันสองร้อยวัตต์นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ มีอยู่สี่ดอกนะครับ สวยๆนะครับ ขอบคุณครับ